แพรจะพามาชม ดี เอ็น เอ ของเขา ดี เอ็น เอ ของซูซูกิคืออะไร เล็กน่ารักประหยัดคุ้มค่า เป็นไงคะ แต่งน่ารักขนาดนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันนะคะว่า ลูกค้าที่ใช้จริงเนี่ยเขารู้สึกยังไง โอ้ยน่ารักอะช็อกโกแลตยังลูกค้าดูสิช็อกโกแลตเห็นแล้วอยากกินของหวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน YouTube ทุกท่านนะคะก็พบกับเซลล์แพรซูซูกิ APY อีกแล้วนะคะ แพรเป็นเซลล์นะคะบอกก่อน แต่สำหรับคลิปนี้นะคะโหยบอกเลยว่า แพรจะพามาดู ดี เอ็น เอ ของซูซูกิความน่ารักและจิตวิญญาณของซูซูกินั่นเองนะคะ คืออะไร เขาคือรถเล็กที่น่ารักตะมุตะมิมากมากนี่เลย ด้านหลังนี่เลย คันนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่าน้องเลอแปงนะคะช็อกโกแลตนั่นเอง เป็นรถ import นะ เป็นรถนำเข้านะคะ ไม่มีจำหน่ายในไทยนะคะ เดี๋ยวแพรจะสัมภาษณ์เจ้าของอีกทีหนึ่งเรียกแอบมารีวิวให้ดูก่อนคันนี้สีเขียวมีน่ารักมาก แบบสุดเสียงกันไปเลยน่ารักจริงๆนะดูเลยน่ารักมากๆเป็นรถนำเข้าดูสิกระปุกกระปิกน่ารักสุดๆ ไฟหน้าก็แบบโฮ้ยดูสิกลมๆ ตากลมๆแบ๊วๆเว้ยคันนี้นะคะเครื่องหกร้อยนะคะหกซีซีนะลูกค้าก็คือแต่ลูกค้าบอกว่าขับใช้งานได้ปกติแล้วเป็นรถเล็กที่เขาบอกว่าเล็กแต่ภายนอกแต่ข้างในเขาบอกว่ากว้างมากครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูตอนสัมภาษณ์ลูกค้าจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยเซลล์โมเมาอะไรอย่างงี้เขาคือ ดี เอ็น เอ บอกแล้วว่าซูซูกิของเรา ดี เอ็น เอ คือรถเล็กที่กว้างขวางแล้วน่ารักโอ้ยพูดเสียงดังได้เดี๋ยวน้องตกใจนะคะน่ารักมากๆดูสิไฟโลโก้โลโก้นี่จ้าเขามีแบบ signature ของเขารถนำเข้านี่ดูเลยเลอแปงนะคันนี้แอบบอกเลยนะราคาขนลุกมากคันนี้ราคานำเข้าอยู่ล้านกว่าบาทด้วยกันเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้แล้วในไทยมีแค่ ห้าถึงหก คันเท่านั้นบอกเลยเนี่ย วี ไอ พี มากๆคือลูกค้าเข้ามาปุ๊บนี่คือแบบเดี๋ยวเพื่อนๆใน YouTube จะพลาดไงเลยพามาชมความน่ารักแต่ขออนุญาตเจ้าของแล้วมาดูมาดูนี่คือน่ารักจริงๆล้อดูมารอดูล้อกันก่อนด้านหน้าไปแล้วดูล้อไฟน่ารักกลมแบ๊วๆเป็นสาวญี่ปุ่นน่ารักกระปุกกระปิกล้อรถเป็นสีเขียวมิ้นท์ตัดล้อแม็กซ์อย่างนี้ล้อสีขาวแล้วก็มีโลโก้เลยแปง signature ของความน่ารักจริงๆน่ารักไม่ไหวนะคะยางดันหลบนะคะดูมากมันดูข้างในนี่แล้วไฟโครงไฟข้างกระจงกระจกเออมีไฟตรงกระจกมองข้างไปอีกน่ารักอะพูดเสียงดังทำไมต้องพูดเสียงสองก็มันน่ารักอะนะนี่ตัด two-tone แบบนี้หลักสติกเกอร์สีขาวเพิ่มความดูมินิมอลคิโมจิลี่ให้กับรถ แหลก แหลกสีขาวเป็นแบบมินิมอลนะคะเขาแบบญี่ปุ่นจะเป็นมินิมอลแบบน่ารักน่ารักนี่แหลกแบบนี้โอ้ยน่ารักน่ารักน้ำหนักในยี่สิบกิโลนะถ้าถึงรู้ค่ะอ๋อมันเขียนตรงนี้นะคะลูกค้าคะ น่ารักไม่ไหว นี่นะคะแหลกสีครีมโอ้ย body รถดูยาวกว้างแต่กระปุกกระปิกน่ารักบ้านท้ายเอาไฟท้ายอุ้ยบ้านท้ายขนลุกน่ารักมากๆดูสิดูน้องด้านหลังสุดแสนจะน่ารักเออไฟบงไฟเบรกด้านหลังตากลมแบวๆนี่ น่ารักมากจริงๆนะ บอกเลยนะว่าน่ารักจริงๆเขาคือ ดี เอ็น เอ จริงๆเลยต้องแบบว่าต้องมาแอบต้องรีวิวไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ย พี่ๆนะแฟนคลับใน YouTube จะพลาดความน่ารักแบบนี้นี่มามาดูด้านหลังกันก่อน กรีดน่ารักมากเบาะหนังแบบพับอันนี้จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบครึ่งครึ่งนะคะเบาะด้านหลังนะโอ้โหภายในดูสิ clean minimal เรียบหรูน่ารักสุดๆนะคะนี่เบาะสีครีมด้วยน่ารักสุดๆเบาะเป็น two-tone นะบอกเลยว่า limited มากนะคะบอกเลยสิ่งที่ของเขานี่พรมเขา detail ละเอียดมาก พรมจ้าพรมพรมก็เป็นชื่อแบบว่า รุ่นของเขาเลยนะคะนี่ดูสิแล้วเป็นเนี่ยเป็นภาษาของเออภาษาฝรั่งเศสนะคะ ใช่ไหมคะฝรั่งเศสนะคะคือเป็นกระต่ายนี่กระต่ายลูกค้ากระต่ายน่ารักเนอะกระปุกกระปิกกระต่ายคือน่ารักแล้วหนึ่งสิ่งที่เราชอบของความมินิมอลของเขานะคะคือเป็นเทคโนโลยีที่ ไม่ต้องซับซ้อนมันเป็นที่ clean clean แต่เฮ้ยมีอะไรขนลุกตอนแรกก็งงอะไรกระจกหรือเปล่าคันนี้จริงๆอันเนี้ยเป็นกระจกมองหลังไม่มีกล้องเป็นกล้องแบบกล้องแบบไม่ต้องใช้สายไฟอะลูกค้ากล้องแบบดูเอาจากกระจกซ้อนกระจกมันแบบมันซับซ้อนเป็นเทคโนโลยีที่แบบ โอ้ยมันคือ ดี เอ็น เอ ที่แบบไม่ซับซ้อนมากแต่มันดูมีประโยชน์จริงๆมันน่ารักมากนี่ก็ปิดไปมาดูด้านในดีกว่าลูกค้ามาดู มาดูด้านในค่ะถ้าอยาก present และนำเหนอมากนะคะ นี่ น่ารักโอ้ยดูสิตรงแบบว่าช่วงแบบประตูนะคะเป็นสีน้ำตาลออกช็อกโกแลตเบาะตรงนี้นะที่ปลูกข้างๆเนี่ยก็เป็นออกสีคาราเมลสีคาราเมลอุ้ยดูสิ detail นางน่ารักสุดดูดูดูแล้วที่สำคัญ push start นะจ๊ะ push start นะจ๊ะนี่ นี่ผม push start โอ้ดูสิ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมินิมอลแบบ เฮ้ยมันน่ารักจริงๆอ่ะลูกค้าคือแบบ มันน่ารักไม่ไหวจะน่ารักแบบตะโกนออกมาว่าน่ารักอ่ะโอ้เบาะดูสิเบาะสีครีมตัดน้ำตาลคาราเมลใช่ไหมใช่นะอุ้ยมันน่ารักมากๆเลยคันนี้ก็คือ คันนี้ลูกค้าเอามาเช็คระยะนะบอกเลยก็เลยแวบมาน่ารักน่ารักตรงนั่ง เดี๋ยวดูนะคะ อืมขออนุญาตแล้ว นั่งได้นั่งได้ น่ารักอ่ะน่ารักมากนะคะดูสิเล็กลงค่ะเราดูเหมือนรถเล็กใช่ไหมแต่จริงๆเฮ้ยลูกค้าดูสิเสมือนน้องเซเลเลยอ่ะอันนี้หกหกร้อยแต่เซเลแพลอ่ะเครื่องหนึ่งพันนะจ๊ะบอกเลยรถเล็กน่ารักเหมือนกันบอกเลยว่า โปร่งโล่งสบายเนี่ยดูสิขนาดคันนี้หกร้อยซีซีลูกค้าบอก happy มากๆเดี๋ยว happy ยังไงเดี๋ยวแพรจะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนี่ดูสิเฮ้ย legroom headroom โอ้โหสูงก็แพ้ก็ ไม่มีปัญหาสบมยหอนี่นั่งได้โอ้ย อบอุ่นมากด้านในคือกว้างขวาง อบอุ่นจริงๆโอ้ยแล้วหน้าปงหน้าปัดคือเขาเก็บรายละเอียดมากถ้ามาดูตรงหน้าปัดนะคะลูกค้าคือแบบเขา ใส่ชื่อรุ่นไปด้วยตัวเออเป็นเออเลอแปงช็อกโกแลตนั่นเองดูหน้าปัดนะคะ นี่เลยช็อกโกแลตเนอะสวยน่ารัก น่ารักจริงๆนะคะ น่ารักจริงๆคันนี้ อ่ะมาดูฝั่งคนขับแล้ว จะพาดู ผู้โดยสาร หนึ่งสิ่งสำคัญอุ้ย กว้างให้ดูก่อนด้านในนะคะ ดูสิดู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 เล็กเล็กเล็กดูเหมือนจะเล็กใช่ไหมแต่นั่งจริง ๆ ก็คือแบบ เฮ้ยมันกว้างมากอะดูเหมือนภายนอกเป็นซ่อนรูปอย่างนี้ เป็นน้องเล็กซ่อนรูปเออหกร้อยซีซีตรงนี้เป็น kei car นะ เป็นรถเหมือนว่ารถที่ราคา ถูกในในญี่ปุ่นนะ แต่นำเข้ามาในไทยก็คืออ๋อแม่เจ้าล้านกว่านะจ๊ะคุณพระคุณเจ้าช่วยนะคะ ราคาปาดเหงือกเลยนะคะ นี่ไปนั่งดีกว่านะคะ นี่โอ้โห อันนี้คือเบาะตรงคนขับก็คือ เอนสุดแทบนอน แต่นี้ก็คือผู้โดยสารก็คือเนี่ย ก็คือบอกแล้วคันนี้คือจิตวิญญาณและ ดี เอ็น เอ ของซูซูกิเขาคิดมาแล้วคุณลูกค้าค่ะรถเล็ก น่ารักคุ้มค่าประหยัด นั่งได้จริงกว้างขวาง legroom headroom นะคะ ซึ่งใครที่อยากได้ feel ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเซเลริโอเหมือนกัน บอกเลยเซเลริโอของแพลวนะก็นี่เลยใครที่แบบว่าราคาก็น่ารักคุ้มค่ากว้าง เขาคือ ดี เอ็น เอ จริงๆ ใครอยากทราบว่า ดี เอ็น เอ ของซูซูกิคืออะไร นี่เลย นี่เลย origin ต้นตำรับของเขาความน่ารักแบบนี้ โอ้ยน่ารักมากอบอุ่นมากนะคะ ดูเหมือนแบบภายนอกแพรว่ามันจะรถเล็กมากๆ คือ นั่งได้แบบอึดอัดแน่นอน แต่คือมันน้องนั่ง เฮ้ยกว้าง เหยียดคงเหยียดแข้งเหยียดขาคือคือ เต็มที่เต็มแบบว่า เออ นั่งได้สองถึงสามท่านเลยนะคะ ถ้าแบบว่า body แบบว่าเอออวบนิดนึงก็สองท่านก็พอนะคะ แต่ถ้าแบบผอมบางร่างน้อยก็สามท่านได้อยู่นะคะ นี่อุ้ยเพิ่งเห็น เขามีที่พับเครื่องแขนด้วยนะว่าทำไมแพง นี่ใส่ใจนะ เนี่ยเขาใส่ใจนะจริงๆ มันนี่ อันนี้ถ้าใส่ใจมีที่วางคงวางแขนให้ด้วย โอ้ยมันน่ารักเนาะมันมินิมอลมากๆเลยอะแล้วคลาสสิกอยู่ที่ลูกค้าเนี่ย มันเป็นแบบว่าวิดีโอเรดิโอใส่ซีดงซีดี เฮ้ยมัน มันคือ ดี เอ็น เอ ความรักจริงๆอะไม่รู้จะอธิบายเป็นยังไงเดี๋ยวค่ะลูกค้าค่ะแต่มันน่ารักจริงๆนะคะ นี่มันน่ารักมาก โอ้โห ความน่ารักแบบนี้นี่แหละค่ะ ที่แพรพามาชมทั้งหมดนี้ แพรจะพามาชม ดี เอ็น เอ ของเขา ดี เอ็น เอ ของซูซูกิคืออะไร เล็กน่ารักประหยัดคุ้มค่าเป็นไงคะ แต่งน่ารักขนาดนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันนะคะว่า ลูกค้าที่ใช้จริงเนี่ยเขารู้สึกยังไง โอ้ยน่ารักอะช็อกโกแลตยังลูกค้าดูสิช็อกโกแลตเห็นแล้วอยากกินของหวานน้ำตาลขึ้นเลย หวานเจี๊ยบนะคะนี่ สวยงามเนาะเลิศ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 น่ารักเขาแบบเขาเป็นแบบว่ารถเล็กที่แบบเก็บรายละเอียดแบบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลโก้ เรียบหรูน่ารัก detail ต่างๆกระจุง น่ารั อะอืมน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเป็นไงคะความน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้อยากได้ใช่ไหมคะอยากได้อยากมีขายภายในไทย ไม่มีค่ะ กดไลค์ไปก่อน กดแชร์ไปก่อน เดี๋ยวเผื่อซูซูกิเขาเห็น เดี๋ยวเผื่อเขานำเข้ามา คันนี้เป็นซูซูกิออโต้นะคะนี่เป็นออโต้แต่เป็นรุ่น เอ่อ ลาแปงนะคะ ช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ เป็นนี่ original ดี ของเขา เดี๋ยวแพรจะมาสัมภาษณ์เจ้าของรถกันว่า เขาแบบว่า รู้สึกว่าคันนี้คุ้มค่าแล้วทำไมถึงเลือกว่าเออดีไซน์เขาเป็นยังไงแล้วกระจุกกระจิกไหมค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวมาดูว่าอึดถึกทน แล้วก็น่ารักกว้างขวางเขาประทับใจไหมนะคะ เดี๋ยว เราดูค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้แพรก็อยู่กับเจ้าของรถคันนี้แล้วอุ้ยน้อง อันนี้ชื่อ ลาแปงใช่ไหมคะ
เอ่อคือซูซูกิลาแปงช็อกโกแลต
ซูซูกิลาแปงช็อกโกแลตนะคะ
ครับ
น่ารักมากๆเลยนี่อันขออนุญาตอันนี้ขออนุญาตคุณเจแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
คุณอยู่กับคุณเจเจ้าของรถคันนี้นั่นเองคือเขาคือดีของความน่ารักจริง ๆ เข้ามาที่ศูนย์บริการของแพรวนะคะ ก็เลยต้องขออนุญาตสัมภาษณ์จริงๆเพราะมันน่ารักแบบเกินต้านนะคะ
ครับผม
อันดับแรกเลยคันนี้คือคุณเจเนี่ยคือนำเข้ามาใช่ไหมคะ
เอ่อซื้อนำซื้อซื้อบริษัทที่เขานำเข้ามาครับไม่ได้ไม่ได้เป็นคนนำเข้าเอง
นำเข้ามาเนาะ
ครับ
คันนี้ก็คือบอกเลยว่ามีไม่เยอะใช่ไหมมีในไทยประมาณหลักหน่วยเองมั้งมันห้าหกหกเจ็ดคันประมาณนี้ใช่ไหมคะ
เท่าที่ทราบนะเท่าที่ทราบ